ส่วนทางด้านผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่และคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการฝึกและตรวจสอบกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วกองทัพภาคที่สามค่ะ โดยได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปการจัดการฝึกและก็รับชมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงค่ะซึ่งการฝึกและการตรวจสอบกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วกองทัพภาคที่สามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เริ่มทำการฝึกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะในขั้นตอนการฝึกเตรียมการซึ่งดำเนินการฝึกในที่ตั้งและขั้นตอนการฝึกภาคสนามในปัจจุบันณพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สามอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยสำหรับการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงนั้นนะคะเป็นการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ในรูปแบบของการใช้กระสุนจริงซึ่งในการฝึกครั้งนี้ประกอบไปด้วยการปฏิบัติการดำเนินกลยุทธ์ของทหารราบการใช้อาวุธยิงสนับสนุนทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดการยิงสนับสนุนของปืนใหญ่การใช้อาวุธของกองร้อยฐานมาลาดตระเวนรวมไปถึงการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนสนับสนุนการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการฝึกการปฏิบัติการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ที่หมายอย่างรวดเร็วและก็จู่โจมเพื่อเตรียมการเข้าตีและกวาดล้างข้าศึกต่อไปซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่นะคะท่านก็ได้ให้โอวาทแก่กำลังพลผู้ที่เข้ารับการฝึกผ่านระบบสื่อสารและระบบสื่อสารทางไกลผ่านจอภาพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ที่รับการฝึกณพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สามค่ะ